นักรบมันย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับทุกคน เราพร้อมที่จะสร้างตำนาน แม่รู้สึกยังไงที่ ตกเวทีลงไปครับ รู้สึกใจหายตกใจ
หยุดใจหายตก แม่มาเห็นตอนตกแล้ว
เหรอ
แม่มาเห็นตอนมันตกแล้ว
แม่ก็เลย แล้วแม่ก็เลยอุทานว่า
แม่จะได้ อุทานที่ไหนก็เห็นมันเห็นแวบๆตกลงไป
ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ตอนนี้สุขภาพน่าจะเต็มร้อยแล้วจะไปฉีดวิตามิน เข้าร่างกายซะหน่อย มันจะทำให้เรา ไม่เจ็บไม่ป่วย
ต้องไปถามหมอใช่หรือเปล่า ต้องไปถามหมอใช่หรือเปล่า
ใช่สิ
เพ่งหลัง
ขาโอเคดี นี่คือขา นี่คือแผลที่ขา ข้างๆก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ แผลแค่นี้มันไกลหัวใจครับน้องๆแม่อย่าเล่นแต่โทรศัพท์ดิ กินข้าวกินข้าวกินเยอะๆจะได้มีแรงไปซักผ้า แม่ก็ต้อง ตอนนี้ ราวตากผ้าในห้องยังหักออกมาเลย มันหนักเสื้อมาก หายบ๊ายบายนะขอบคุณครับ
โอ้ยน้องก้อยรูปที่แม่ยืนทำไมไม่เห็น
ยืนอะไรยืนแค่ไหน ก็ส่งไปแล้ว หายแล้วมั้ง แฟนดูแลดีทุกวัน ถ้ามันหายดีก็คงไม่เจ็บขาอยู่นี้หรอกเธอ เป่าเพียง ใส่เสื้อสีสดใสครับลืมธีมวันนึกว่าแต่วันนี้เป็นวันคริสต์มาสไม่ใส่สีแดง อุ้ยแต่ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนี่
ที่6วันนี้
เอาเหรอ
สมอง เริ่มละ
สมองเริ่มเบลอช่วงนี้ แล้วกลับไปจะไปนั่งเล่นเกมก่อน ขอบคุณปาวาน ไปอายุ27ครับ แม่ก็ห่อกลับไปกินสิ
มันหาไม่ได้มันนิดเดียวเอง
ทำไม แม่ก็กินไป สิขมิ้นนะกินให้หมดเลย
แม่ชอบกิน
หนูไม่ชอบกินหนูไม่ชอบกิน
ผักสมุนไพร
ไม่ชอบกิน